สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ย้ำนะครับ นิทานเรื่องนี้มันมากครับ กดไลค์ผมด้วยครับ แม่ๆเข้ามากดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ เอฟ ซี ครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กัน เอฟ ซี สังเกตไหมครับว่าทำไมช่วงนี้นะครับนะ อีดำนะครับ ออกมาสอนนั่นแหละครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือมันต้องใช้ไม้อ่อนครับ มันต้องใช้ไม้อ่อนกับน้าแหล่ เพราะว่า ถ้าใช้ไม้แข็งกับแหล่พัง ถ้าแหล่มันเป็นพยานให้พังเลย มันก็เลยต้องใช้ไม้อ่อน คือมันรู้ครับ ถ้าน้าแหล่มันเป็นพยานให้เนี่ย แปลงที่สองเนี่ย มันพัง นะ มันพัง มันก็เลยใช้ไม้อ่อน นะครับ มันก็เลยใช้ไม้อ่อน กล่อม กล่อมน้าแหล่ กล่อมน้าแหล่ เพราะว่ากลัวน้าแหล่จะเป็นพยานให้ แล้วก็พยายามใช้ไม้อ่อน พยายามใช้คำพูดดูดี อบรมสั่งสอนน้องนะครับ พยายามใช้คำพูดที่ ให้ตัวเองเป็นนางเอกอะ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหวังดีนะ ฟังไว้ดีนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหวังดีกับ กับ กับไหลเลย จริงๆ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหวังดีกับไหลเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ในใจมีความ ความเกลียดความแค้น แต่ที่พูดอย่างนี้ ที่ทำไมต้องออกลูกแบบว่า สอนอบรมเบาๆ ให้น้องมีสตินะ แล้วให้อภัยแล้วก็คือให้อภัย คนเราได้รับโอกาสแล้ว ก็ควรที่จะรักษาโอกาสเอาไว้นะครับ นะ ก็ควรที่รับโอกาสเอาไว้ เราก็ควรที่จะต้องนะ คดีนี้ยังไม่จบนะ นะ คดียังไม่จบนะ คือมันพยายามกล่อมไหลนะครับ เรื่องนี้คือพยายามกล่อมไหลว่าไหลมึงอย่านะ มึงอย่าเป็นพยานให้มันนะ ให้ ให้แคะให้โคงนะ ถ้ามึงเป็นพยานให้กูพังนะ เข้าใจปะ คือตอนนี้พยายามใช้ไม้อ่อนนะครับ เอาไม้อ่อนเข้ามาลูบนะครับ มันไม่กล้าใช้ไม้แข็งกับไหลนะ จริงๆ แล้วมันก็ไม่ ไม่ ไม่เยาะเย้ยเห็นปะ ปกติมันจะต้องเยาะเย้ยเห็นไหมครับ ทุกคนสังเกตไหม อีดำเนี่ยปกติเนี่ยมันจะต้องเยาะเย้ยออกนะครับ เยาะเย้ยไหล แต่วันนี้มันไม่เยาะเย้ยเห็นปะ เห็นปะ มันไม่เยาะเย้ยไหลนะ สังเกตดูดีๆนะ มันพยายามพูดกล่อมไหล ใช้ ใช้คำพูดคำจาเพื่อที่จะให้ไหลเนี่ย ใช้คำพูดคำจาเพื่อที่จะให้ไหลเนี่ย ไม่มาเป็นพยานให้กับแคะโคง ก็เลยต้องใช้คำพูด คำพูดที่เพื่อที่จะให้ไหลใจอ่อน ว่ามีโอกาสแล้วควรที่จะเก็บโอกาสเอาไว้นะ คือพยายามพูดดีๆกับไหลอะ เอ่ยชื่อด้วยนะ ทำไมดำถึงกล้าเอ่ยชื่อไหลเต็มๆล่ะ ก็เพราะว่า มันมันคิดว่ามันสิ่งมันพูดมันไม่มันไม่หมิ่นไงมันไม่ได้ประมาทเนี่ยมันเป็นการสอนน้อง แล้วมันก็จะเก็บคลิปเก็บไลฟ์ของมันในสองไลฟ์เนี่ยเอาไว้ เพื่อวันใดวันหนึ่งไหลดื้อขึ้นมามันก็ จะเอาคลิปนี่แหละว่า เอาไปให้ศาลไคฟงดูว่าเนี่ย หนูเคยให้โอกาสนะ หนูเคยให้โอกาสทั้งสองครั้งหนูหนูเนี่ยหนูไลฟ์หนูยังให้โอกาสเลย นะครับแต่เขาไม่สำนึกค่ะเขาไม่ยอมสำนึกนะคะเนี่ยหนูก็พูดในไลฟ์สดนะคะหนูเอ่ยชื่อเต็มๆเลยค่ะเนี่ยว่า เอ่อให้มีสตินะคะให้มีสติ เอ่อหรือเมื่อรับโอกาสแล้วนะ ข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้ในศาลคืออะไรเราก็ มันก็พยายามเก็บคลิปเนี่ยเอาไว้เพื่อที่มันจะเล่น เล่นไหลแปลงต่อไป นะครับ เรามองเกมออกเลยครับสิ ไม่ใช่เรามองไม่ออกครับเนี่ยคือเรามองเกมออกเลยว่า ดำพยายามใช้ไม้อ่อน เพื่อที่จะกล่อมไหล นะครับกล่อมไหล นะครับเพราะว่านางนางรู้ครับถ้าไหลไปมันกลัวดำมันกลัว มันกลัวเข้าคุ มันกลัวเข้าคุ นะครับมันกลัวเข้าคุ เรื่องเรื่องเลยอ่ะ ถ้ามันโดนอีกนะ ที่ตรงนั้นนะเป็นที่อุทยานนะ นะครับที่ตรงนั้นเป็นที่อุทยานนะอืม นะครับชื่อตรงนั้นเป็นชื่ออุทยาน นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ กฎหมายอุทยานมันแรง ทุกท่าน นะครับกฎหมายอุทยานมันแรงแล้วมันค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ แล้วถ้านางโดนแปลงที่สองไปเนี่ยทุกท่านคุผมบอกเลยว่าคุ ผมฟันธงเลยครับว่าคุอันนี้พูดฝากตามความเป็นจริง คนเรานะสิครับทำผิดแล้วมันรู้อยู่กับใจ อีดำเรามันรู้ดีอยู่ที่แปลงนี้มันซื้อมาเพราะว่าไอ้ช่างศอกเนี่ยเป็นหนี้ ทุกคนก็รู้ นะครับช่างศอกเนี่ยเป็นหนี้ยืมหนี้ยืมสินอีดำ ไปจ่ายค่าธกสจ่ายค่างวดรถอะไรมันก็สะสมสะสมสะสม เข้าใจปะสะสมกัน ทีนี้อีดำก็เลยคิดว่าเอางี้ ไอ้คืบมึงเป็นหนี้กูเอาที่แปลงนี้มึงนะ โอเคไหมเดี๋ยวมึงค่อยหักหนี้กันไปนะส่วนต่างกูจ่ายให้ กูจะเอาไปทำลานมัน นะกูจะถมดินกูคุยกับผู้ใหญ่ใจดีแล้วแหละว่ากูจะ เอาถมดินทำเป็นที่รับซื้อยางพารา นะนะ น้ำยาง นะมึงก็ขายกูราคาห้าหมื่นพอนะ อย่าเอากูแพง นะที่แค่สองงาน งานกูแค่ห้าหมื่นพอมึงอย่าเอากูแพง โอเคไหมเออถ้าโอเคเดี๋ยวกูจ่ายตังค์ให้ นะครับนี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน มันเป็นอย่างนี้ ดำมันรู้ไม่ใช่มันไม่รู้ดำนะมันรู้ นะครับ ดำไม่ใช่คนโง่นะครับบอกเลยว่าดำไม่ใช่คนโง่นะ นะครับมันฉลาดผู้หญิงนี่โคตรฉลาดฉลาดเป็นกฎเลย นะครับ ฉลาดเป็นกฎเลยนะครับบอกให้ คือมันอาจจะโกหก เอฟ ซี มันได้เหมือนแปลงแรกอะครับแปลงแรกมึงก็โกหก จริงไหมล่ะแปลงแรกเนี่ยมึงก็โกหกเหมือนกันไม่ใช่ไม่โกหกอีดำ เวน ถีบแว่นแตกนะครับ เอฟ ซี ทำมานั่งใส่แว่นไลฟ์สดนะครับสายตาสั้น มึงสั้นไปหมดอะใจมึงก็สั้น หรือว่าสายตามึงเลยดำ เข้าใจป่ะเออเพราะฉะนั้น วันนี้นะลองฟังกูให้ดีๆนะ มึงจะออกมาพูดดีมึงจะเป็นนางเอกมึงจะเป็นอะไรก็ได้แต่มึง นะคนอย่างมึงรู้ใจดีว่าที่ตรงนั้นมึงซื้อหรือว่ามึงเช่า มึงรู้แก่ใจมึงดี มึงตอบกูสิ ฮะมึงตอบกูสิ ฮะมึงตอบกูสิว่าที่แปลงนั้นคืออะไร นะครับถามมึงหน่อย อืม นะครับ ที่แปลงนั้นคืออะไรมึงตอบกูหน่อย นะครับอืม ฝากไว้ให้คิดพิจารณา นะ คนพวกมึงอ่ะชอบโกหกสังคม ชอบโกหก เอฟ ซี นะครับ ศีลข้อห้าพวกมึงรักษากันไม่ได้เลย มุสาวาทาเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย กูถามหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นมึง ไม่ละอายแก่ใจพวกมึงก็แล้วไป นะอีดำ คนอย่างมึงไม่ละอายแก่ใจก็แล้วไป เข้าใจปะ เออ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มึงไม่ต้องกล่อมไม่ไหลหรอก นะใช้ไม้อ่อนกล่อมไหล ทุกคนเขามองออกหมดไม่ใช่เขามองไม่ออกสันดานของมึงเป็นยังไงอ่ะ เข้าใจปะ มึงเวลาเสียเปรียบมึงจะออกลูกออกลูกอ้อน นะเอาลูกอ้อนถ้ามึงเสียเปรียบมึงจะออกลูกนางเอกเลยน่าสงสารเลย นะนี่คือนิสัยสันดานของมึงอีดำในนิทานเรื่องนี้ โอเคครับ